แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot คุณเข้าสู่มิติที่ ห้า หรือยัง แน่นอนว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของการฝึกหัดนะคะ การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเศร้า แล้วก็สิ่งที่มีอำนาจเหนือคุณในมิติที่ สาม ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญในการตื่นรู้ การเปิดกรอบเดิมๆ คุณกำลังเข้าสู่ความจริงแท้แก่นแท้ภายใน และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายและเพื่อนๆ ที่คอยช่วยเหลือให้กำลังใจ ให้คุณมีความสุขสนุกกับชีวิต และก็อภัยให้กับเรื่องเก่าๆในชีวิตของครอบครัวและคนรัก ขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะ คุณจะก้าวออกมาสู่มิติที่ ห้า ได้อย่างแน่นอน และคุณจะพบความรัก ความสุข ความอิ่มเอม การได้แต่งงานและใช้ชีวิตคู่อย่างหวานชื่นกับโซเมทของคุณ ขอให้คุณก้าวเดินต่อไปสู่เส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจให้แก่กัน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ